ผมคำนวณแล้วน่าจะเกินเจ็ดร้อยปี
นี่นะครับ
ใช่ครับ
ไม้กี่ร้อยกี่ร้อยต้นนะครับสำหรับมะขามนี่
มะขามน่าจะอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อยนี่แหละครับเพราะว่ามันมัน
สองถึงสามร้อย สวัสดีครับวันนี้ TONO Channel นะครับสวัสดีครับพี่ศักดิ์ครับพี่ศักดิ์โอ้โหวันนี้นะครับผมอยู่ที่สวนไม้ใหญ่
ครับสวัสดีครับผม
Tree Trop Saraburi
ครับผม
บ้านพักลานกลางเต็นท์บ่อตกปลาคือมีครบในที่เดียวนะครับ
ครับ
อันนี้อยู่ที่จังหวัดสระบุรีใช่ไหมครับพี่ศักดิ์อันนี้อยู่เส้นไหนครับนี่
สระบุรีครับเส้น เส้นบ้านนาแก่งคอยครับ
บ้านนาแก่งคอยอยู่ติดถนนใหญ่เลย
ใช่ครับ ติดถนนใหญ่เลยครับผม
อ๋อนี่ครับนี่น่าจะเป็นสวน ไม้ล้อมที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยแล้วไหมครับ
ก็ถือว่าเป็นสวนหนึ่งที่คิดว่าน่าจะใหญ่ที่สุดเนื้อที่ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบไร่
เอาไม้กี่ต้นพี่
ไม้นะครับตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณจากเดิม สามพัน นะครับตอนนี้ก็เหลือสต็อกอยู่ประมาณ สองพัน นิดๆ
โอ้โหสองพันกว่าต้นโอ้โหเดี๋ยวพี่ศักดิ์จะพาเข้าไปชมได้ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ ได้ครับยินดีเลยครับเดี๋ยวพาไปชมไม้เด่นๆเลยโซนฝั่งนี้จะเป็นพวกชุมแสงพวกมะขามโบราณครับเดี๋ยวเดี๋ยวลองไปดูฝั่งนี้ครับได้
อ๋อ โอเคครับ อันนี้พูนซับนะครับพี่ศักดิ์
ใช่ครับพูนซับ
ที่ผมเห็นตั้งอยู่ข้างในคืออันนี้จะเยอะมาก
ใช่ครับเยอะครับจริงๆพูนซับของผมก็น่าจะอยู่ประมาณสองร้อยกว่าต้น
สองร้อยกว่าต้น
ใช่ครับ
คือเป็น size big size ใหญ่เลยครับ
ไซส์ big ครับส่วนมากจะเป็นไซส์ใหญ่ส่วนมากครับเพราะที่นี่เราเน้นเป็นไม้ใหญ่
อ๋อ ไม้ใหญ่เลย
ใช่ครับเน้นเป็นไม้ใหญ่
โอ้โห
ครับตอนนี้ก็อยู่ประมาณน่าจะสิบแปดตันได้
อันนี้ สิบแปดตัน
ใช่ครับ
โอ้โหแล้วใช้เครนยกแต่ละทีต้องใช้เครนกี่ตันนะพี่
เราจะมีเครนประจำสวนเครนห้าสิบตัน
อ๋อมีเครนประจำสวนมีรถรับส่งทั่วไทย
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับก็คือครบวงจรทุกอย่าง
โอ้ ปลูกให้ด้วย
ปลูกส่งรับประกันบริการหลังการขาย
โอ้โห
คือปลูกไปสามเดือนเราจะมีบริการก็คือเข้า service ฟรี
เข้า service ฟรีคือ
ใช่ครับฉีดยาใส่ปุ๋ยแล้วกัน
ลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเลย
ไม่ต้องทำอะไรครับ
นอนรออยู่บ้าน
นอนรออยู่บ้านครับ
มีไม้ให้ชม
ครับผม
โอ้โหสุดยอดเดี๋ยว
ลองไปดู
อันนี้แค่น้ำจิ้มนะครับแต่ว่าที่จริงข้างในคือ
เยอะ
อลังการมาก
อันนี้ว่าชมพู
นี่เป็นไม้ที่ผมชอบอีกต้นหนึ่งคือ
ต้นว่าชมพู
ว่า ว่าชมพูมันต่างกันกับว่าน้ำโขงไหมครับหรือว่าอันเดียวกัน
ใช่ เอ่อ ถ้าถามว่าจริงๆมันก็เป็นสายพันธุ์เดียวครับแต่ว่าความต่างของเขาก็อยู่ที่ลูกใบ อันนี้ใช่ของถ้าเป็นว่าชมพูเนี่ยใบเขาจะโตนะครับแต่ข้างหลังนี่เป็นว่าน้ำโขงเห็นไหมความแตกต่างว่าชมพูใบเขาจะโตหน่อย
ลูกใบ อ๋อ เฮ้ยอ๋อ อ๋ออันนี้ใบจะเล็กกว่าอันนี้คือว่าน้ำโขง
ใช่ว่าน้ำโขงใบจะเล็กนะครับผลก็ต่าง
อันไซส์เล็กๆนี้ไม่เล่นเลยใช่ไหมพี่
เล็กๆน้อยครับส่วนมากจะเป็นเสม็ดแดง
อันนี้ต้องใช้รถไรขนครับเนี่ยขนาดนี้
อันนี้จะเป็นอ่าเป็น low bed รถพื้นเตี้ยใช่ครับเพราะว่าเขา
โลเบสเลย อ๋อ
ฟอร์มค่อนข้างจะกว้าง ครับถ้าใส่เทรลเลอร์เขาใส่ได้ครับแต่ว่ามันจะสูงก็ต้องใช้รถพื้นเตี้ยหน่อย
อืม ไม้นี้มีราคาตั้งแต่หลักหลักหมื่นหลัก
อ่ามีตั้งแต่ราคาสองหมื่นจนถึงราคาสามล้านประมาณนั้น
อ๋อ โอ้โหสามล้าน
ครับ
มีให้ดูใช่ไหมครับ
มีมีครับเดี๋ยวพาไปให้ชม
มีมีโอ้โห โอเคแต่เรายังไม่ดูเรายังไม่บอกนะครับว่าต้นอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน
ครับ ได้ได้
ครับผม อันนี้ก็ว่าชมพูเหรอครับ
ใช่ ใช่ครับว่าชมพู
อันนี้ลูกที่มันกินได้ไหมพี่หรือว่า
ลูกทานได้ครับ
อ๋อลูกทานได้
แต่ว่าชมพูมันก็แยกเป็นสองประเภทอีกนะมันมีว่าชมพูแป้นกับว่าชมพูลูกเรียวลูกเดียวคือลูกมันจะยาวๆอันนี้เป็นแบบแป้น
อ๋อ อ๋อ แต่ว่าแต่ละต้นที่เอามานี่คือคัดแล้วใช่ไหมพี่
ใช่คัดแล้วครับ
เพราะว่าไม้แต่ละฟอร์มนะแบบมีลีลามี
ใช่ครับเน้นลีลาเป็นพิเศษ
อะไรที่พิเศษหน่อยนะ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอด นี่ว่า
เนี่ยความต่างเห็นไหมว่าชมพูแป้นกับว่าชมพูลูกเดียวลูกตัวนี้มันจะลูกยาวๆเหมือน
โอ้โห
เป็นวงรีอ่ะใช่ไหมอันนี้จะเป็นแบบแป้นก็คือกลมๆเป็นแบน
อ๋อนี่ครับ อ๋อ โอ้โหว่า
มันจะต่างกันเองนะ
ว่าอันนี้มีเยอะไหมพี่
ว่าก็มีเยอะครับน่าจะประมาณสามร้อยกว่าต้น
โอ้โหสามร้อยกว่าต้น
ใช่ครับ
นี่ลูกค้าส่วนมากจะเป็นแนวไหนครับถ้าเป็นว่า
จริงๆก็เป็นลูกค้าทั่วไปนะใช่ครับเพราะว่าจริงๆก็ลูกค้าที่มาเขาก็เป็นลูกค้าทั่วไปที่ว่าชื่นชอบในต้นไม้เขาก็มาดูคัดสรรกันครับแต่นี่เรื่องความชอบก็แต่ละบุคคลไปประมาณนี้
ทั่วไปได้หมด อ๋ อ ครับ แต่ว่าที่นี่มาก็คือครบจบนะครับมีหลากหลายสายพันธุ์มาก
ครบจบใช่ครับ ใช่ครับ
ดูครับดูมองเข้าไปอันนี้คือทางลง
ใช่ทางลง
นี่ทางลงสวนโอ้โห
ครับ
นี่คือรถกลายเป็นคันเล็กไปเลย
นี่ นี่มะขาม
แล้วมะขาม ดูครับ
อันนี้มะขามสวย
อันนี้คือมะขามอันนี้ข้างในนี่คือมี
ใช่ มีเยอะมาก
ดงมะขาม
ใช่ฮะอันนี้แค่น้ำย่อยอะต้นเดียว
โอ้โหดู
<laughs> คืออันนี้โชว์ก่อนว่ามีต้นมะขามอะคือไม้ที่โชว์ข้างนอกว่ามีเนี่ยตั้งแต่กลางอ่ามั่งมีครับสมิธแดงมะขามจุมแสงอะไรเนี่ยคูณซับใช่ครับ
อ๋อ อ๋อ
อ่ามะเดื่อ อะไรเนี่ยโชว์ไปว่าแล้วข้างในก็จะมีเป็นแผงเลย
ผมมะเดื่อก็มี ครับ
คือข้างหน้านี่โชว์ว่าเนี่ยไม้เนี่ยเรามีแทบทุกชนิด
อันนี้รหัสนี้คือ
เป็นรหัสก็คือเป็นตัวเช็คตัวสต็อก
อ๋อไว้ตัดสต็อก
ไว้เวลาลูกค้ามาบางทีเขา ขี่รถชมแบบเนี้ยเขาก็แค่ถ่ายรูปว่า เอ ศูนย์สาม
อ๋อ
ราคาเท่าไหร่เราจะได้รู้
สวนก็จะรู้ทันทีเลย
ใช่ครับ
อ๋อมีราคามีอะไรพร้อม
ใช่ครับมันจะเช็คง่ายแบบเนี้ยครับ
นี่ครับ นี่ครับใครที่ดูคลิปอยู่นะครับใคร เห็นรหัสนี้ก็แคปไว้ได้นะครับเดี๋ยวส่งมาให้ทาง
ใช่ครับ
Tree Trop Saraburi นะครับนี่อย่างมะขามต้นนี้โอ้โห
ครับ
นี่ใคร
สวยครับตอนนี้ก็ถือว่าสวย
ถ้า ถ้า อยากเป็นเจ้าของต้นนี้ต้องใช้งบประมาณเยอะไหมครับพี่
เออประมาณไม่เกินสี่แสนสามแสนกว่าบาท
อืมนี่รวมรวมส่งรวมปลูกเลยไหมครับ
ครับ อ่าไอตัวนี้เดี๋ยวจะคุยกันอีกทีเพราะว่า
อ๋อ
เราจะอาจจะอยู่ดูลักษณะคือพื้นที่ด้วย
อ๋อ
ครับพื้นที่ถ้าพื้นที่ไม่ไกลๆอาจจะราคาพร้อมส่งปลูกให้ได้ครับผม
อ๋อ
ราคาจริงๆคุยกันได้ทุกทุกต้นครับผมแต่ราคาตัวนี้เราตั้งอยู่หลักๆก็ประมาณสามแสนแปด
อ๋อ โอ้โหใหญ่มากอันนี้เป็นร้อยปีได้ไหมพี่
ใช่ โอ้สามสี่ร้อย
อ๋อ
ครับ
สามสี่ร้อย
มะขามรุ่นนี้มัน ยังน้อยการันตีมันเกินสามสี่ร้อยปีอยู่แล้ว
อ๋อโอ้โหหลายคนโอมมากนะ
ครับ ใช่ครับมุมเนี้ยเขาจะสวยเพราะว่าต้นไม้แต่ละต้นก็จะมีหน้าหน้า A หน้า
หน้าไม้ใช่ไหมครับ
C หน้า B อะไรนะครับ
โอ้โห
หน้าเนี้ยก็จะเป็นหน้าสวย
อ๋อนี่ครับความรู้
ครับ
โอ้มีหลากหลายลีลานะครับหลากหลายลีลามาก
ใช่ครับหลากหลาย อันนี้ก็มะขามเอ็นต้นนี้ก็สวย
โอ้ทรงเอ็นอันนี้
ใช่
โอ้โห
อันนี้น้อง
ลีลาแบบนี้หายากนะพี่เนาะ
ใช่ครับตอนนี้ก็ถือว่า ฟอร์มก็สวย
โอ้โหมา
แบบนี้อายุก็เป็นร้อยแล้วนะครับ
นี่แหละครับ
ใช่อายุเป็นร้อยปีแล้ว
อันนี้ เอ สามสองหนึ่ง นะครับรหัส
ใช่
โอ้สวยมาก
เอ็นสวย
นี่ครับมะขามเป็นไม้โบราณไม้
เป็นไม้เนื้อแข็งอ่ะ
อ่าไม้เนื้อแข็ง
ใช่แล้วก็แก่นเขาก็เป็นถือว่าเป็น เป็นมงคลนะคนที่เล่นแก่นมะขามใช่ไหมแก่นมะเกลือเนี่ยใช่ไหม
อ๋อ ครับ
ก็ถือว่าเป็นไม้ชนิดหนึ่งที่อยู่คู่เมืองไทยเรามามาช้านานแล้ว
มานาน
ใช่ครับ
นี่ครับมะขาม
มะขามสวยงาม
โอ้ นี่แค่น้ำจิ้มคุณ
นี่อันนี้อันนี้ดูชุมแสง
นู่น ชุมแสงนี้ก็เยอะเหมือนกันนะครับพี่
เยอะโอ้ชุมแสงก็ถือว่า <laughs> น่าจะสองร้อยสามร้อยต้นเหมือนกัน
แล้วใหญ่มาก
ครับ
แต่ละต้น
ใช่อะ
โอ้โห
ชุมแสงใหญ่
เก่าแก่มากดูข้างในครับ
ใช่ ตัวนี้ราคาก็จะอยู่ประมาณสองแสนกว่าบาท
นี่แหละครับ
ใช่อะ
โอ้โหก็ถือว่าถ้าเทียบกับ
ราคาบอกกันได้เลยครับ
อ๋อ
<laughs> ครับผม
ถ้าเทียบกับราคากับ คุณภาพไม้นี้ผมว่าก็ก็คุ้มนะพี่
ใช่อะ
ครับพี่ศักดิ์ โอ้โหนี่ชุมแสง
อันนี้ก็ ชุมแสงเนี่ยต้นนี้ก็ลีลาสวยนะ
ชุมแสงอันนี้
เนี่ย
อันนี้เหรอครับอ๋อ
ใช่ครับเป็นเป็นนางนอน
มันแบบ
โค้ง
โค้งเสี้ยวพระจันทร์เลยอะ
ใช่ ใช่
โอ้ไม้ลีลานางนอน
สวยสมบูรณ์ ปัจจุบันนี้ชุมแสงใหญ่ๆค่อนข้างจะหายากมาก
หายากแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
หายาก
นี่อะไรนะครับพี่ศักดิ์
ตะเคียนทองครับ
ตะเคียนทอง
ใช่เป็นตะเคียนทองปูด
โอ้โห
ครับ
ขนลุกเลย
ใช่ ลูกน้องขอหวยทุกงวดเลย
นี่เหรอครับ อันนี้ก็เป็นไม้มงคลเหมือนกันใช่ไหมครับพี่ศักดิ์
<laughs> ก็ถือว่าจริงๆไม้ทุกชนิดนะผมมองว่าเป็นไม้มงคลหมดแหละเนาะเพราะว่าคือคือพวกเนี้ยคือกลุ่มไม้เนี่ยถ้าเป็นไม้ที่เขามีอายุเยอะเนี่ยเราถือว่าการปลูกประดับบ้านเนี่ยเป็นเหมือนว่า เป็น เจ้าที่ทางที่คอยดูแลรักษาเราอ่ะเพราะไม้ทุกต้นผมถือว่าเป็น
อ๋อ
ยังไงก็มงคลมงคลหมด
มาอ๋อนี่ครับต้องต้องให้พี่ศักดิ์ให้ความรู้นะครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องไม้ล้อมเท่าไหร่แต่ก็ชอบ
แต่ แต่บางคนอาจจะ มองเป็นเรื่องแต่เขาเรียกว่าสมัยแต่ก่อนนะเจ้าแม่ตะเคียนก็มองน่ากลัว
ครับ อ๋อก็ดูแบบน่ากลัวใช่ไหมแต่ที่จริงเขาสวยมากนะครับเป็นปูดดูครับ
อ่าใช่ ใช่
นี่ถ้า <laughs> อันนี้ถ้าออกน้ำมันนี่ <laughs> เนี่ย
<laughs> ใช่
อ๋ออันนี้
นี่เนี่ยออกแล้วเนี่ย
เนี่ยออกน้ำมันนะครับเนี่ย
<laughs> ครับ
เราเคยแต่ได้ยินแต่นี้ก็ยังมีอยู่นะเจ้าแม่ตะเคียนอะไรแต่ที่จริงตอนแรกผมนึกว่ามะเฟืองนะ
ใช่ ไม่ใช่อ่ะเอาง่ายๆถ้าเราคิดดีก็ดีถ้าคิดไม่ดีก็ก็อย่างว่าก็อาจจะกลัวๆครับ
สวยมากเลย ก็ดี อ๋อ นี่ครับ
นี่
อันนี้ตะเคียนฟอร์มสวยด้วยเตี้ย
ใช่ ใช่เป็นบอลถือว่าถือนี่เป็นเป็นจัดในไม้ฟอร์มบอนไซได้เนาะถ้ามองนะ
กินพื้นที่ไม่เยอะ อ๋อครับ โอ้สวยมากเลยเจ้าแม่ตะเคียน
ใช่ นี่ก็ไม้หายากแล้วมีอีกตัวหนึ่งอินจัน
อันนี้อะไรนะครับ
ต้นอินจันครับ
อินจัน
ใช่
โอ้โห
อินจันแม่ปู่อินจันยายอินจันเนี่ยนะที่เขาเรียกกัน
อ๋อที่
ไซไซนี้ก็หายากนะอินจันผมก็น่าจะมีอยู่ประมาณห้าสิบกว่าต้นก็จะอยู่โซนฝั่งโน้น
อินจัน คือไซส์ใหญ่ๆนะพี่
ใช่ใช่ครับ
พี่ศักดิ์สี่ห้าคนโอบสี่
ใช่ถือว่าใหญ่ใหญ่มากครับหายากมากนะปัจจุบันโอ้โหซื้อกันแทบไม่ไหวเลยหน้าดินราคาค่อนข้างจะสูง
สามใหญ่มาก หน้าดินก็แพงแล้วใช่ไหมครับ
หน้าดินก็แพงแล้วครับ
ดูครับเก่าแก่มาก
ใช่
แล้ว สันรากสวยมากสันลำต้นขึ้นไปถึงนู่น
ใช่
เอฟ หนึ่ง นะครับนี่รหัส เอฟ หนึ่ง
ใช่ อันนี้เป็นจุมแสงเรือใบ
ชุมแสงเรือใบ
ต้นเดียวอยู่ได้ตุ้มเดียวก็คืออยู่สามต้นเลย
โอ้โห เป็น อันนี้เป็นสวนเขาเรียกสวนป่าหรืออะไรครับพี่
ครับเอาไปจัดสวนหย่อมแบบ
อันนี้รากเดียวไหมครับ
ครับ
รากเดียวไหม
รากเดียวเลยครับเนี่ยติดกันมาเวลาขนส่งก็ต้องวางเป็นรถโลเบตแล้วก็เป็นพื้นเตี้ยพิเศษอ่ะ
โอ้โห อันนี้ต้อง
ต้องไปท่านี้เลย
ตั้งไปเหรอ
ตั้งเลยใช่ครับ
โอ้โห
ใช่ สูงมากนะเวลา
ยัง
ลูกค้าซื้อก็ต้องมีรถนำท้ายนำหัว
กี่เมตรครับ
ความยาวตุ้มใช่ไหมครับก็อยู่ประมาณหกเมตร
หกเมตรโอ้โห
หกเมตรยี่
อันนี้แต่อันนี้ให้ร่มเงาได้จริงๆ
ครับ ใช่ครับ แบบกรณีที่ลูกค้าชอบแบบจัดสวนเป็นน้ำตกนะเขาจะเหมาะกัน
ครับ อืม
ใช่ไหมเพราะไม้ชุมแสงเขาก็ชอบน้ำกันอยู่แล้ว
โอ้โห นี่ชุมแสงชุมแสง
ใช่
ให้หมดเลย
เยอะ ชุมแสงเยอะ ครับผม
โอ้โห ฝั่งไหนเป็นหน้าไม้ครับพี่ศักดิ์
จริงๆต้นนี้ได้ทั้งสองหน้าแล้วแต่ความชอบใช่
ได้ทั้งสองหน้า
แต่ถ้าหลักๆก็น่าจะเป็นฝั่งนี้
อ๋อ
แต่ว่าแล้วแต่ความชอบเพราะว่าบางทีลูกค้าที่มาบางคนก็ชอบหน้าฝั่งนู้น
แล้วแต่ความชอบ โอ้โห
หน้าฝั่งนี้แต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่มีเจ้าของตอนนี้
กว่าจะเอามาได้ผมก็ว่าน่าจะยากเย็นอยู่เหมือนกันนะ
ยากครับเพราะว่าความสูงเขาค่อนข้างจะสูง ครับเพราะนั้นคือรถที่บรรทุกมาค่อนข้างจะต้องระวัง
อืม ครับ
ต้องระวังมาก
โอ้โหสุดยอด
เนี่ยความสูงจากตุ้มตรงนี้ไปปลายไม้เขาก็อยู่ประมาณที่ว่าสี่เมตรแปดแล้ว
สี่เมตรแปด
ใช่
นี่ครับแต่ว่าถ้าลูกค้าชอบก็ไม่ใช่ปัญหาของ Tree Top Saraburi นะครับ
ไม่ใช่ปัญหาใช่ครับ
ส่งได้ถึงหน้าบ้านเลย
ส่งได้หมดจัดให้หมดเลยครับ
จัดให้หมด
มีมะเดื่อ
โอ้โหมะเดื่อนี่ ตัดดีๆทำเป็นบอนไซยักษ์ได้นะนี่
ใช่ครับจริงๆสวยมากนะ
โอ้โหมันปลูดปลูดดีเหลือเกิน
ครับมะเดื่อต้นนี้เป็นไม้ที่แตกใบเร็วผมแต่งไปสามรอบเลยนะ
แต่งสามรอบแล้ว
ใช่ครับเพราะว่ามะเดื่อเนี่ยมันเป็นไม้ที่แตกกิ่งก้านเร็วถ้าเราไม่แต่งอ่ะเวลาขนย้ายขนขนย้ายยาก
อ๋ออันนี้ถ้าจะขนต้องตัดอีกเหรอครับ
เพราะว่ากอมันกว้างต้องตัดอีกใช่ครับแต่การันตีว่าผมการันตีให้เลยไม่เกินเดือนเขาก็ฟูใบเหมือนเดิมเขาเป็นไม้ที่แตกยอดแตกใบเร็ว
ฟู อ๋อนี่รอยตัดนะนี่เพิ่งเห็นรอยตัดแต่ว่า
ใช่ตัดซ้ำใช่
<laughs> แตกอีกแล้ว
สามรอบแล้ว แค่ประมาณเอาง่ายๆเดือนหนึ่งเนี่ยคือฟูแล้วถ้าสักสามเดือนเนี่ยกลับแบบนี้เหมือนเดิมอีก
อ๋อ
ครับเขาเป็นต้นไม้ที่แตกใบเร็ว
แต่ว่าสวยมากต้นนี้คือเป็น
ใช่ให้ร่มให้ร่มดี
ก้ามเป็นมัดๆเลย
ใช่
มีลูกมีอะไรให้ กินได้ด้วย
ลูกทานได้นะกินกับแกขนมจีนข้าวปุ้นลาบอะไรต่างๆกินได้ลูกเล็กๆนะ
ทานได้ อ๋อ กินได้เลย โอ้โห
รสชาติก็ฝาดๆมันๆครับ
โอ้แต่ตุ้มบางมากนะครับดูตุ้มบางนิดเดียวอันนี้
สวยนะครับ
สวยโอ้มีแต่ไม้ มีแต่ไม้สวยๆนะ มีแต่ไม้แบบลีลาดีๆนี่ครับต้นนี้ก็ลีลาดี
ใช่ ใช่ครับ ตอนนี้ก็ถือว่าเป็น ลาคนทรงก็คิดหนักอยู่เหมือนกัน
คิดหนักเหมือนกัน
<laughs> แก้ตุ้มก็อลังการแล้ว
อ๋อถ้ายกงี้ตุ้มมันไม่แตกไม่ยังไงเหรอครับพี่ศักดิ์
เวลาเรายกเราจะใช้เชือกรัดก็คือคนงานเขาจะขุดลงไปข้างใต้แล้วก็ใช้เชือกรัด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 มันก็
อ๋อ อ๋อ คือคือเขามีประสบการณ์แล้ว
ใช่ใช่ครับ
ครับ
มันก็จะไปได้แต่ถามว่าจะไปเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะก็อาจจะไม่ก็ประมาณมีบ้างครับที่มีแตก
ก็จะมีบ้าง
ก็ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืมเป็นเรื่องธรรมดาครับโอ้สวยลีลา
ครับ ดงมะขาม
นี่คือ โอ้ ดู <laughs> นี่คือดงมะขามโอ้ พี่ศักดิ์ มันอันนี้ หลายร้อยปีเหมือนกันเนาะ
ผมว่าผมคำนวณแล้วน่าจะเกินเจ็ดร้อยปี
นี่นะครับ
ใช่ครับเจ็ดร้อยปีต้องมีครับ
เจ็ดร้อยปีต้องมี
ใช่ คือคือผมจะแบบนี้นะ
ครับพี่ศักดิ์
บางทีเราเราบอกลูกค้าว่าเอ้ยคุณจินตนาการได้ไงว่าต้นไม้พวกนี้อายุเกินเป็นร้อยนะเราไม่ต้องมองอะไร
ครับ ครับ
เราลองจินตนาการหนึ่งว่าคุณเกิดมาคุณอายุเท่าไหร่ไม้ที่บ้านคุณเท่าไหร่หรือสองนะคุณดูมะขามสนามหลวง
เออ
ต้นแค่ขาโต้ยอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ครับ
อายุสองสามร้อยปี
เออ
แล้วผิวก็แค่เรียบธรรมดาใช่ไหมแต่นี่ดู
ครับ โอ้โหตะปุ่มตะปำ
ความโบราณผิวพรรณของเขาอ่ะอย่างน้อยเราก็ต้องมองว่าเขาต้องเกินอยู่แล้ว
ครับ โอ้อันนี้รหัส อี ศูนย์ หนึ่ง
ใช่
โอ้
อันนี้ก็กำลังจะแต่งใหม่จะแต่งฟอร์มใหม่ตอนแรกเขาฟูใบทั้งหมดเลย
ครับ
เราก็เลยว่าแต่งฟอร์มใหม่เริ่มใหม่เนี่ยทั้งสวน
อ๋อจะแต่งทรงใหม่
ใช่ครับเพราะว่ามะขามถ้าเราปล่อยให้เขาฟูใบเยอะบางทีมันจะถือถ้าลูกค้าซื้ออะไรขนย้ายอ่ะค่อนข้างจะยาก
ครับ โอ้โห
เราก็แต่งต้องแต่งฟอร์มเรื่อย
อันนี้ ต้องมีหลายคนโอบนะครับเนี่ยต้องมีสี่ห้าคนโอบแน่นอน
ๆใช่ ใช่
โอ้สวยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับไม้สมบูรณ์มากต้นนี้
ครับ
อันนี้
ผิวพรรณก็สวย
นอนมาเหรอพี่
ใช่ครับตั้งนอนมาเหมือนกัน อันนี้ก็ขนส่งด้วยโรเบต น้ำหนักก็อยู่ประมาณ ประมาณยี่สิบเอ็ดตัน
ยี่สิบเอ็ดตัน
ใช่ประมาณยี่สิบเอ็ดตัน
แค่เอาไม้ต้นหนึ่งกว่าจะลงทุนมานี่ก็หลายหมื่นเหมือนกันนะพี่
โอ้หลายหมื่นครับนี่แบบนี้ก็คือเรามาจากอีสานตัวนี้นำมาจากอุบลใช่ไหม
อุบล
ขนส่งด้วยรถโรเบตก็สองหมื่นกว่าบาท
ค่าค่าขนส่งอย่างเดียวไม่รวมค่าไม้
ค่าขนส่งใช่ครับ เพราะว่าถ้าเป็นโรเบตรถพื้นเตี้ยมันจะแพงกว่าเทรลเลอร์เทรลเลอร์ก็ประมาณหมื่นหมื่นกลางๆถ้าโรเบตเขาจะราคาค่อนข้างจะสูงกว่า
เทเลอร์ ครับ ยอดโอ้มะขาม
เนี่ยดงมะขามเลย
มี มีทุกฟอร์มนะครับพี่ศักดิ์
มีทุกฟอร์มเลย
มีทุกลีลา
จะเอาเอ็นตรงหรือเป็นแบบบอนไซทรงเตี้ย
นี่เอ็น
นี่จริงๆมาดูอยากให้ชมต้นนี้ดู
ครับพี่ศักดิ์
ตัวนี้ต้นตรงแต่ฟอร์มเขาสวยนะ
โอ้โห ข้างบน
ตัวนี้เป็นเอาง่ายๆถ้าลูกค้าเนี่ยที่ว่าสนใจแบบปลูกเป็นไม้ประธานหน้าบ้านนะ
เนี่ยครับจบเลยเนาะ
ใช่เพราะว่าใช่ครับดูกิ่งก้านความหนักแน่นจริงของเขาเขาโต
อือหือกว่าจะได้อย่างนี้นะ
นะครับผิวพรรณเขาสวยงาม มองว่าสวยมากตัวนี้
สวยสวยครับข้างบนมีกิ่งทุกอย่าง
ใช่ ใช่แล้วกิ่งเขาใหญ่ บ่งบอกถึงความแข็งแกร่ง
แข็งแกร่งเนาะ
ใช่ครับ
แล้วโอ้โหข้างบนมีบิดบิดด้วย
หนักแน่น ใช่สวยมาก เนี่ยทรง
อันนี้คือมะขามหมดเลย
มะขามหมดเลย ใช่
โอ้โห
เรามาดู นู่นต้นนู้นต้นนู้นก็เป็นทรงบอนไซ
ฝั่งโน้น
ต้น ใช่จะเป็นแบบทรงเตี้ยๆเนี่ยลองพาไปชมดูต้นนี้
โอ้โหดู แบบเตี้ยๆก็มีใครไม่ชอบสูงๆ
ใช่
โอ้โหอันนี้ อันนี้ตั้งเวลาขนส่งนี้ตั้งไปได้เลยใช่ไหมครับพี่ศักดิ์
ใช่ตั้งได้เลยใช่ครับตั้งได้เลยความสูงได้อยู่
ต้นใหญ่มากผมขึ้นไปได้
ได้เลยครับขึ้นได้เลย
ดู
ครับ
โอ้ใหญ่มากดูครับ
สวยงาม
เตี้ยแต่เตี้ย
ใช่ นี้จัดแต่งอีกรอบมันก็จะสวยเลยแหละคือ
อ๋อต้อง
ทำทรงพุ่มพุ่มพุ่ม
คือพี่ศักดิ์ต้องแต่งเรื่อยๆเหรอครับ
ประมาณที่ว่าสักสี่เดือนครั้ง
สี่เดือนครั้ง
ใช่ครับสี่เดือนครั้ง
โอ้สวย นี่ มีทุกรูปแบบนะครับ
ใช่
คุณดูนี่คือดงมะขามของแท้
นี่ก็สวย
นี่
อันนี้ก็สวยมากนะ
โอ้โหมะขาม ไม่ได้มีแค่ฝั่งนี้นะครับอันนี้ก็ต้นนี้ก็สวย
ใช่ มีเสน่ห์นะต้นเนี้ย
ครับ หลายลำ
ใช่มีกิ่งพาดมาก็มีเสน่ห์นั่งได้นะ
นั่งได้
<laughs> ขึ้นไปนั่งห้อยขา
โอ้โหอลังการจริง
ใช่ครับ
ใครใครอยากมาดูต้นจริงก็มาดูได้นะครับเพราะว่ามันเยอะจริงๆอาจจะนำเสนอไม่ได้ทุกต้นแต่ว่าอยากให้มาดู
เยอะเยอะ ครับพาชมไปเรื่อยๆเลยครับ
มา ดูครับใคร ใครไม่ชอบ แบบใหญ่ๆไซส์เล็กๆก็มีครับพี่ศักดิ์
ใช่
โอ้โห
อันนี้สะเดาปูด สะเดาผมก็มีหลายต้นนะฝั่งนู้นสวยๆสะเดาปูดแบบเนี้ย
อ๋อสะเดาปูดๆนะครับ
ใช่ครับ
ดูเนี่ยครับมันความพิเศษ คือสะเดาทั่วไปมันก็มีแหละแต่ว่าอันนี้คือ
ใช่
มันปูดมันปูดเพราะอะไรครับพี่ศักดิ์
มันคือถ้าหลักๆแล้วจริงๆมันเป็นการสร้างคือในกรณีที่อาจจะเจอพวกแมลงมาต่อยเขา พอมาต่อยแล้วเขาสร้างเนื้อเยื่อ
อ๋อ อ๋อ
นะครับเพื่อไม่เป็นการสร้างมันก็เลยทำให้ต้นไม้ปูดขึ้น
อ๋อนี่นะคล้ายๆคนที่รักษาแผลตัวเองอะ
ครับใช่ จริงๆก็เหมือนกับพวกมะมะค่าแต้มะก้าโมมะค่าแต้ที่เขาบอกว่าปุ่มพวกเนี้ยจริงๆมันเกิดจากแมลงต่อยแต่เขาสร้างเนื้อเยื่อมาทำให้ห่อหุ้มจนเป็นลายข้างในสวย
อ๋อมะคะ อ๋อ อ๋อ นี่ครับ
ใช่
ชัดเจนมากนี่คือเขากำลังหุ้มตัวเขาเอง
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นไม้พิเศษ
ใช่เป็นไม้พิเศษ
นี่ครับ
เขาก็ป้องกันตัวเองจากพวกแมลงอ่ะเนี่ยทำเป็นไม้ปูด
สะเดา
ทำให้มูลค่าของเขาสูงขึ้น ฟอร์มตรงเนี้ยสวย
เรามาดูมะขามโซนนี้เป็นโซนที่ ไม่ใหญ่มากเป็นไซส์ที่ซ้อมลงมาอีกใช่ไหมพี่ศักดิ์
ใช่ เนี่ยผิวพรรณนะผมบอกเลยว่าสวยมากตัวนี้
โอ้โห มันแตกเป็นลายเกล็ดจระเข้เลย
ใช่ไหม ใช่อะ
จะบอกว่าเล็กก็ไม่ใช่นะ
ใช่
<laughs> ใหญ่เหมือนกันอู้แต่ผิวต้นนี้สวยมากเลย
ใหญ่ ใช่
ดูครับดูผิวต้นนี้ โอ้โหทำไมมันเป็นลายแบบนี้ได้
อืมไม่โตมากแต่ต้นนี้ผมบอกเลยสะกด ใจได้เลยนะสำหรับลูกค้าที่กำลังมองหาไม้ที่มีความมีเสน่ห์แบบ สวยๆนะ
โอ้โหต้นนี้ผิวผิวสวยมากจริงๆ
ใช่ครับ
ปกติเกล็ดเขามันจะยาวๆนะเหมือนต้นอื่นๆโอ้แต่ต้นนี้ผิวแตกลายสวยมาก
อืม ใช่ มันลงตัวด้วยขนาดของมันไม่โตแล้ว ไม่สูงมาก ปลูกเป็นไม้ก็เรียกว่านะในกรณีลูกค้าสร้างบ้านเป็นทรงโมเดิร์นแล้วก็
ครับ
มีเขาเรียกว่าอยู่วางหน้าบ้านนะ
ครับพี่ศักดิ์
ใส่กระถางสวย
เป็นอืม ตั้งโนนนิดนึงอย่างนี้ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้มะขาม
ใช่ตั้งตั้งตั้งเป็นเป็นเนินสูงนิดนึงจะสวยมาก
ต้องบอกว่าไม้หลายๆพันต้นนี้คือแต่งตลอดนะครับพี่ศักดิ์ใช่ไหมครับ
จริงๆก็ไม่ได้แต่งตลอดครับแต่ว่าเราก็ดูเป็นช่วงจังหวะคือช่วงที่ว่าคือต้นไม้เราต้องต้องเข้าใจก่อนว่านี่คือไม้ล้อมใช่ไหมเพราะนั้นคือเราก็จะแต่งให้อยู่ในลักษณะคือการเคลื่อนย้ายที่สะดวก
อ๋อ ครับ อ๋อ
ใช่ไหมคือแต่งตรงนี้ไว้ก่อนเพราะว่าถามว่าทำไมคือถ้าเราปล่อยไปไปเรื่อยๆเลยฟอร์มก็จะกว้างเพราะนั้นคือเวลาเคลื่อนย้ายมันก็จะทำการเคลื่อนย้ายยาก
อ๋
ครับ
อ
แต่อันนี้เราแต่งเพื่อให้ลูกค้าได้ดูฟอร์ม พอประมาณก่อนว่าแล้วก็ถ้าลูกค้าสนใจเราก็จะอธิบายเพิ่มว่าอนาคตมันก็จะฟูใบเพิ่มอีกใช่ครับ
อืม ต้องเป็นแบบนี้อ๋อ นี่ครับโอ้โหมืออาชีพมากนะครับ คือ รู้ทุกอย่างแล้วแหละเกี่ยวกับไม้ ขั้นตอน
เอา เอาง่ายๆถ้าเราถ้าเราปล่อยตามธรรมชาตินะคือเอายกตัวอย่างง่ายๆเหมือนเหมือนพี่ดูพี่ตูโน่มาปุ๊บใช่ไหมอ่าสุดท้ายว่ามา
ครับ
เห็นต้นไม้ฟอร์มสวยความกว้างแล้วบังเอิญพอผมบอกว่าผมส่งให้แล้วถ้าซื้อใช่ไหมแล้วผมบอกว่าผมก็ญาติตัดกิ่งนี้
ครับ อ๋อ
เราจะรู้สึกเสียดาย
อ๋อเออใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะนั้นคือเราก็พยายามทำให้ฟอร์มไม้ให้ลูกค้าที่เห็นคือให้เห็นในฟอร์มนี้แล้วเราไปส่งให้ได้อยู่ในฟอร์มนี้อะไรประมาณเนี้ย
อ๋อนี่ครับจะ
แล้วที่เหลือก็รอวันเวลาที่เขาจะแตกกิ่งเพิ่มอีก
อ๋อครับแล้วอันนี้อะไรครับพี่ศักดิ์ทำไมมันใหญ่
อันนี้ก็เรียกต้นน้ำเกลี้ยง
อ๋อต้นน้ำเก้ง
ใช่ใช่อ่ะ
โอ
ก็ถือว่าเป็นต้นไม้ที่มีเสน่ห์
้ โอ้โหเก่าแก่มาก
ตัวหนึ่งใช่ใหญ่
โอ้โห
สวยงาม
มีมอสเกิดด้วยข้างบน
ใช่
โอ้โหใหญ่จริง โอ้ไม่น่าเชื่อนะว่าอย่างนี้ก็เอามาได้
นี่ก็สวยนะ
ดูดิครับมะขาม โอ้โหพื้น
เอาต้นนี้ก็สวย
โอ้อันนี้กิ่งทำไมมัน กิ่งทำไมมันเยอะได้ขนาดนั้น
อืมสวยนะตอนนี้
สวยมาก
ครับ
โอ้
นี่ก็ให้คนงานก็ตัดหญ้าช่วงนี้ฝนมันตกหญ้าก็จะเกิดเร็วหน่อย
อืม
ครับ
โอ้โห นี่ครับโอ้โหมีแบบเอ็นเอ็น
ใช่
โอ้โหมีทุกฟอร์มแหละ
สวยงาม
ไม้กี่ร้อยกี่ร้อยต้นนะครับสำหรับมะขามนี่
มะขามน่าจะอยู่ประมาณ สองถึงสามร้อยนี่แหละครับเพราะว่ามันมัน
โอ้ สองถึงสามร้อย
ใช่ครับมันอยู่ทั่วเลยโซนนี้จะเป็นโซนอีกโซนหนึ่งแล้วก็โซนข้างหลังก็อีกเยอะแล้วก็โซนหลังสุดนี่ก็โอ้โหเยอะอยู่
โอ้โหมีอีก
ใช่ครับ
นะครับก็ดูกันยาวๆไปนะครับสำหรับคนที่ชอบไม้ล้อมคือ
ดูกันยาว
มีทุกแบบทุกสไตล์จริงๆ
ๆนี่ดูมะขามตัวนี้ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์อีกต้นนะดูเขาให้ร่มดี
โอ้โหต้นนี้ สวยมากอันนี้พร้อมตั้งหน้าบ้านเลย
ใช่ครับ
โอ้โห
นี่ก็แต่งโคนอีกสักหน่อย
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่อาจจะแต่งโคนอีกหน่อย
อืม
ครับอันนี้ก็เดี๋ยวคนงานเขาก็น่าจะมาแต่ง แต่งโคนให้มันดูสะอาดสะอ้านขึ้น
อ๋ออุ้ยนี่เพิ่งเคยเห็นแก่นมะขาม
ใช่ครับโอ้แบบนี้แก่นใหญ่มากนะอย่างน้อยก็แก่น
นี่ อันนี้คือมันมันไม่ผุเข้าไปแล้วครับพี่ศักดิ์
ไม่ผุแล้วครับใช่มันจะแข็งของเขาแล้ว
อันนี้มนุษย์ไม่ได้สร้างใช่ไหมลายธรรมชาติ
มนุษย์ไม่ได้สร้างครับเป็นธรรมชาติครับ
โอ้โหลายสวยมาก
ใช่อันนี้แก่นแก่นดำของเขาเลยแหละ
อืม
ครับ
โอ้หน้านี้ก็สวย
ใช่ อันนี้ก็ถือว่าเขาเรียกว่าสำหรับคนที่ชอบเล่นแบบไม้ บอนไซแบบไม้ซากนะ
อ่าไม้ซากครับ
ใช่ครับก็จะเป็น
จิน
แบบนี้แล้วแก่นของเขาแข็งมากตะปูตอกตะปูร้องเนี่ยตอกปุ๊บงอเลยเพราะแก่นเขาค่อนข้างจะแข็ง
อืม อืม โอ้โหตะปูตอกไม่เข้า
ใช่
โอ้โหนู่นครับมะขามยาวไปนู่น
เยอะ ใช่ครับ อันนี้ก็พวกเสม็ดแดงเสม็ดขาว
โอ้โซนนี้ก็เสม็ดแดงเสม็ดขาว
ครับเสม็ดขาวก็อยู่ข้างหลังนู่น
อันนี้ต้นอะไรพี่ศักดิ์สวยดี
อันนี้พะยอม
อ๋อพยอม
ใช่พะยอมเล็ก
พยอมหอมไก่นี่อ่ะ
ใช่โอ้พะยอมฝั่งนู้นเป็นดงเลย
อ๋อ
ใช่อันนี้คือบางทีลูกน้องไปวางตรงไหนมันก็เอาไปวางแทรกไปเรื่อยอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ โอ้โหต้นต้นนี้ก็หน้ากว้างดีมากเลย
ใช่อันนี้ก็สวย
ใหญ่
อันนี้ ลีลาเขาก็สวยมากนะ
ครับอ๋อแต่แต่ละต้นนี้เราก็คัดมาแล้วแหละใช่ไหมครับพี่ศักดิ์
ใช่ครับถือว่าคัด คัด
คัดมาระดับ
พิเศษมา ใช่เนี่ยก็รอยที่เขาแต่งเขาก็จะเซาะเซาะ
สวยๆมา อ๋อ
ให้โชว์ตาม
อ๋อ
อ่า
อ๋อมีรอยแต่ง
อันเนี้ย ใช่ครับเดี๋ยวเขาจะแต่งไปเรื่อย
โอ้โหนี่ครับดงมะขาม
ๆลงมะขาม
ก็ยังไม่หมดนะฝั่งนี้ก็ยังมี
ใช่
<laughs> เหลือติดมาคือเยอะมาก
ใช่ เดี๋ยวดูฝั่งนู้นครับเดี๋ยวลองเดินไปดูฝั่งนู้นอีก เดี๋ยวพาไปชมไฮไลท์มะขามอีกต้นหนึ่งเป็นมะขามบิดเกลียวที่อยู่บนเนิน
อือ
ต้นนั้นคือต้นที่ต้นเอกของสวนเลย ไม่โตแต่ว่ามูลค่าสูงสุดในสวน
อ๋อ มะขามเหรอครับ
ใช่ครับมะขามอยู่ตรงนั้นอะมะกอกน้ำที่เราทานอะที่เขาดอง
อืม ต้นไหน อันไหนครับนี่นี่เหรอครับ
เนี่ยมะกอกเห็นไหมที่ว่าเขาเขาเก็บลูกดองขายอ่ะ
โอ้โห
น่ะลูกก็เต็มอยู่น่ะ
มะกอก มะ
ใช่ มะกอกน้ำไม่ไม่ไม่ใช่มะกอกตำส้มตำนะ
มะกอกน้ำ อ๋อ
มันจะเป็นมะกอกน้ำที่ที่เขาดองใช่ไหมอ่าเขาดอง
อ๋อ
อ่าความความสวยมากนะต้นนี้
โอ้ต้นใหญ่มากเพิ่งเพิ่งเคยเห็นต้น
เห็นไหมลูกมันเขียวๆลูกมันจะกลมกลืนกับใบมองแทบไม่ออกนะ
<laughs> อ๋อที่ห้อยๆอยู่ใช่ไหมครับ
อ่าห้อยๆอยู่อ่ะไหนห้อยๆแต่มองไปมันเหมือนใบแต่จริงๆเขาเป็นลูก
มะกอก มันเกิดส่วนมากมันจะอยู่ยังไงพี่
มะกอกเขาก็อยู่ในพื้นที่น้ำเป็นส่วนเยอะ
อ๋อ
ครับโคกดอนอะไรก็อยู่ได้แต่ว่าเขาก็ชอบน้ำเหมือนกันเนี่ยเดิมดั้งเดิมเขาก็อยู่ในท้องนาก็อยู่ในน้ำเนี่ย
โอ้แต่
เนี่ยอยู่ในน้ำ
ดูดิรากสวยมากเลย
ใช่
รากละลายนึกว่ามะกอกโอลิฟตอนแรก
ใช่ <laughs> แต่มันก็คล้ายๆนะ
คล้าย
ใช่ใบก็คล้ายๆกันนะแต่ว่ามันต่างของเรามันเขียวของโอลิฟเนี่ยเขาจะขาว
คล้ายอยู่ เออผิว อืม
ใบเขาจะขาวกว่า จริงๆมันก็ ใกล้เคียงนะ
ใกล้เคียงใช่
ใช่ มันต่างแค่ใบของเรามันจะมีสีเขียวเขียวจัด นี่ไอ้นี่ก็พูนซับ้
โอ
ต้นนี้เวลาขายลูกค้านี่เวลาเคลื่อนย้ายนี่ยากมากเลยเพราะมันมันมันกว้างมันกว้างมาก
อันนี้ต้นอะไรพี่ศักดิ์
อันนี้ก็พูนซับ
อ๋อพูนซับเหมือนกัน
ใช่ครับ
ผมอยากรู้เหลือเกินว่าต้นพูนซับไซส์เนี้ย
ครับ
อายุเขามันมันโตเร็วหรือโตช้ายังไง
โตช้าครับแบบนี้ก็อายุเกินประมาณสองร้อยปี
โอ
ค้รับบางคนก็มองว่าน่าจะห้าหกสิบบอกว่าไม่ไม่ใช่เลยพูนซับก็เป็นตระกูลไม้เนื้อแข็ง
ไม้เนื้อแข็ง
ใช่ครับเขาจะโตช้า ครับแต่แบบนี้ก็
แล้ว
การันตีเลยครับอย่างน้อยสองร้อย
โอ้โห
สองร้อยต้องมีครับ
สองร้อยปี
ใช่
โอ้ แล้วขนย้ายยังไงผมยังยังมองภาพไม่ออกเลย <laughs> ใหญ่มาก
ใช่อันนี้ละ
อย่างนี้ราคาไปเป็นแสนหรือว่า
นี่ก็ประมาณสองแสนกว่าบาท
โอ้ยอ๋อต้นใหญ่ๆอย่างนี้ก็สองแสนเองนะครับ
ครับประมาณสองแสนกว่าบาท
อ๋อผมนึกว่า
ครับ
จะเป็นแบบครึ่งล้านอย่างนี้นะ <laughs> แบบนี้อ๋อ
ไม่ไม่ส่วนมากพูนทรัพย์ราคาสุดๆแล้วก็จะอยู่ประมาณประมาณสามแสนลงมาส่วนมากนะสาม
อ๋อ ว่าว่าอันนี้เอ้ยอะไรแพงกว่านะ
ต้นไม้ถ้าถ้าแพงจริงๆก็ส่วนมากที่เล่นถ้าเจอแบบ size big ๆกันจริงๆนะเขาน่าจะเป็น
ครับ
มะขามมั่งมีอะไรแบบเนี้ยมั่งมีเพราะมั่งมีเนี่ยไซส์ใหญ่หากันยากมากปัจจุบันเนี้ยมั่งมีราคาถ้าใหญ่กันจริงๆก็เล่นกันสูง
อ๋อ อ๋อ อ๋อมัน ตามความหายากด้วย
ใช่ครับเมื่อก่อนก็สมิธแดงไซส์ใหญ่ใช่ไหม
ครับ
ราคาสูงมากเมื่อก่อนปัจจุบันนี้ก็ค่อนข้างจะหายากแล้ว
อ๋อ
ครับ
โอ้
จริงๆมัน
ตรงนี้ ตรงนี้คือลานกลางเต็นท์หรือว่าอะไรครับพี่ศักดิ์
ใช่เป็นลานกางเต็นท์ครับแบบกางเต็นท์ได้ตกปลาได้ครับไอ้นู้นก็เป็นบ้านพัก
โอ้โหมีบ้านพักด้วย
ใช่ คืนละหนึ่งพันบาท
อ๋อคืนละพัน
ใช่อ่ะ อันนี้ต้นยางนา
อันนี้ต้นอะไรนะครับพี่ศักดิ์
ต้นยางนา
โอ้โหนี่
เสียดายมากต้นนี้เอามาแล้วเขาเขาจากไป
อ๋อโอ้โหใหญ่มาก
ใช่
ปกติต้นยางนาจะยาวๆสูงๆนะจะไม่ลีลา
ใช่ครับ ผมจะมีอยู่สองต้นนะยางนามีฝั่งนู้นต้นหนึ่งฝั่งเดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูอีกต้นต้นนู้นก็สวยมาก
อ๋อ
ใหญ่นะลองขึ้นไปดูเนี่ยมาดูมุมเนี้ยเหมือนคล้ายๆเหมือนหงส์เลย
โอ้โห แกงอ้อมไปนู่น
ลองลองถ่ายมุมนี้ดู เหมือนผมมองนะเหมือนหงส์เลย
โอ้โหดูครับ
ดูนี้ใหญ่มากนะขึ้นไปยืนนี่เนื้อก็แข็ง
คือ คือ โคตรยางนา
ใช่โคตรยางนะ
โอ้โห
ลูกค้าเวลามาที่สวนนี่เขาจะตั้งคำถามว่าขนมาได้ไง
ใช่พี่ผมก็ยังงงนี่ฐานก็ล้น
ใช่ครับ
สี่เมตรห้าเมตรได้
ใช่ครับส่วนมากลูกค้ามาคุณขนมาได้ไง
โอ้ใหญ่มาก
เนี่ยเป็นส่วนเนี้ยส่วนมากเจอคำถามเนี่ยแล้วลูกค้าก็มามาหาซื้อต้นไม้อะ
ใช่ผมว่า
เขาจะตกใจด้วยขนาดของต้นไม้
ทุกคนก็น่าจะมีคำถามเดียวกันนะเพราะว่าแต่ละต้นนี้คือมันใหญ่มาก
ครับ ครับ โอ้ฝั่งนู้นปูนซับมีแต่บิ๊กบิ๊ก
โอ้โห โอ้แต่บรรยากาศดีมากครับพี่ศักดิ์
ใช่เนี่ยมา